คอยนั่งยาวเด้อ ใน His Dark Materials Season 1 ตอนที่ หนึ่ง เพื่อนๆเคยจำกันได้หรือเปล่า ภาพยนตร์เมื่อนานมาแล้วครับ The Golden Compass อภินิหารเข็มทิศทองคำยอริก ไอหมีกับเด็กน้อยที่ถือเข็มทิศที่สามารถดูคำทำนายอนาคตได้เพื่อนๆจำเรื่องนี้ได้ไหมครับ ตอนนั้นครับในภาคภาพยนตร์เนี่ยมันเลิกไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขากลับเอามาทำใหม่ครับ เป็นภาคซีรีส์ซึ่งมีด้วยกันอยู่ สาม ภาค เพื่อนๆตามกันดูได้เลยนะครับ ใครเคยค้างคาเฮ้ยมันเรื่องราวมันเป็นยังไงวะ The Golden Compass มันจบไปแล้วอู้อยากจะดูต่อว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเออมาดูต่อในภาคซีรีส์ครับ ดูกันไปยาวๆเลยว่าเรื่องราวนั้นมันจะดำเนินไปยังไงแล้วมันจะจบยังไงครับเออผมเลยเอามาทำครับสมัยก่อนเนี่ยผมอยากดูภาคต่อของมันมากๆแต่ถ้าว่ามันไม่มีครับมันเลิกทำไปแล้วแต่ยังดีครับเอามาทำในภาคซีรีส์ไปดูกันเลย ไลล่าเด็กทารกปริศนาได้ถูกลอร์ดแอสเรียลพาตัวมาฝากที่ออกฟอร์ดยังที่วิทยาลัยจอร์แดนในช่วงที่กำลังมีน้ำท่วมอย่างหนักด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ที่ไลล่าถูกแอบพาตัวมาแบบนี้ ลอร์ดแอสเรียลบอกเพียงว่าเขาต้องการให้เด็กคนนี้เป็นผู้ลี้ภัยทางด้านการศึกษา ตราบจน สิบสอง ปีผ่านไปไลล่าเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กหญิงจอมแก่นฉลาดแล้วก็กระฉับกระเฉงเธอมีเพื่อนรักอยู่หนึ่งคนชื่อว่าโรเจอร์เด็กผอมขี้กลัว ที่มักจะเล่นกับไลล่าอยู่เสมอ ไลล่าเติบโตขึ้นมาและอาศัยอยู่ในโลกที่คล้ายๆกับโลกของพวกเราๆนี่แหละครับเพื่อนๆแต่ทว่ากฎเกณฑ์และก็ธรรมชาติบางอย่างนั้นมันไม่ใช่แบบของโลกเราแบบนี้ มนุษย์ที่เกิดอยู่ในโลกนี้จะเกิดมาพร้อมกับสัตว์ที่ถูกเรียกว่า ภูต มนุษย์และภูตจะมีวิญญาณเชื่อมโยงกันซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของที่นี่และโลกใบนี้จะถูกปกครองและก็ควบคุมโดยศาสนาจักรพวกเขามีอำนาจควบคุมแบบเบ็ดเสร็จมีเพียงดินแดนทางตอนเหนือเท่านั้นที่พวกศาสนาจักรควบคุมไม่ได้และไม่กล้าที่จะย่างกลายเข้าไป เพราะว่าที่นั่นมีคำทำนายของแม่มด เด็กคนหนึ่งผู้มาพร้อมกับโชคชะตา และในขณะที่ไลล่ากำลังใช้เวลาเติบโตและเรียนรู้ชีวิตอยู่นั้นลอร์ดแอสเรียลผู้ที่พาไลล่าหนีออกมาเขาได้เดินทางมาถ่ายภาพแสงเหนือ หลักฐานภาพถ่ายชิ้นสำคัญที่ลอร์ดแอสเรียลถ่ายได้เขาอยากจะแสดงให้พวกอาจารย์และมาสเตอร์ในวิทยาลัยจอร์แดนได้เห็นมันจริงๆ
Try to stay awake.
I am. I'm listening. I'm listening.
ไลล่าเติบโตขึ้นมาและเธอต้องเรียนวิชาที่เกี่ยวกับศาสนาจักร ในฐานะของผู้ลี้ภัยทางการศึกษาหากเธอไม่ยอมศึกษาเกี่ยวกับศาสนาจักรเธอจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ แต่ความรู้พวกนี้ไลล่าเธอก็ไม่ค่อยให้ความสนใจสักเท่าไหร่ ไลล่าโดดเรียนทันทีเมื่อลุงของเธอหรือว่าลอร์ดแอสเรียลเดินทางมาที่วิทยาลัยจอร์แดน ไลล่าซุกซนปีนป่ายมาตามผนังตึกจนเธอได้พบกับมาสเตอร์ที่กำลังวางยาพิษลอร์ดแอสเรียลลุงของเธออยู่ ทันทีที่ลอร์ดแอสเรียลเข้ามาในห้องและกำลังจะดื่มไวน์ที่ผสมยาพิษ ไลล่าก็พุ่งไปปัดแก้วของไวน์ทันที ลุงแอสเรียลอยากกินมันนะข้างในนั้นมันมียาพิษหนูเห็นมากับตามาสเตอร์ใส่ผงอะไรลงไปก็ไม่รู้ในนั้น ลอร์ดแอสเรียลลองใช้ลิ้นแตะดูเขาก็รู้ทันทีว่าในไวน์ถูกวางยาพิษจริงๆเขาจึงปัดขวดไวน์ลงมาแตกเพื่อเป็นข้ออ้างกับมาสเตอร์ว่าก็ทำซุ่มซ่ามจนทำให้ขวดไวน์ขวดนี้แตกไป เพื่อไม่ให้มาสเตอร์สงสัยพร้อมกับพาไลล่าไปแอบอยู่ในกล่องไม้ภายในห้องที่กำลังจะจัดการประชุมขึ้นมา ทันทีที่การประชุมเกิดขึ้นลอร์ดแอสเรียลได้แสดงภาพที่เขาไปถ่ายที่ดินแดนทางตอนเหนือแก่เหล่าบรรดามาสเตอร์แล้วก็อาจารย์ของวิทยาลัยจอร์แดนได้เห็น เรื่องที่ลอร์ดแอสเรียลบอกกับทุกคนว่า นี่มันอาจจะดูเป็นเรื่องนอกรีตของศาสนาจักรแต่ทว่ามันคือเรื่องจริง ภาพที่ถูกถ่ายด้วยน้ำยาชนิดพิเศษภาพแรกเป็นภาพของเด็กกับผู้ใหญ่ธุลีสสารหรือละอองวิญญาณที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับภูตธุลีจะเกิดกับผู้ใหญ่แต่ถ้าว่ากับเด็กจะไม่มีธุลี ทุกคนในห้องประชุมนี่ต่างฮือฮากันใหญ่เพราะพวกเขาไม่รู้เรื่องธุลีกันเลย ลอร์ดแอสเรียลได้พูดต่ออีกว่าและภาพที่สองก็คือภาพถ่ายของแสงเหนือแบบธรรมดาแต่ถ้าว่าหากใช้น้ำยาชนิดพิเศษที่ถ่ายเห็นธุลีวิญญาณได้จะพบว่าบนแสงเหนือมีนครหรือว่าเมืองขนาดมหึมาตั้งอยู่นครบนท้องฟ้านครที่ศาสนาจักรควบคุมไม่ได้นี่อาจจะเป็นโลกคู่ขนานของเรา ศาสนาจักรปิดบังพวกเราอยู่ กรูแมนบัณฑิตนักศึกษาที่ทำงานเรื่องนี้ก็ถูกพวกศาสนาจักรฆ่าปิดปากพวกเขาไม่อยากจะให้พวกเรารู้และนี่คือหัวของกรูแมนหัวของคนที่ทุ่มเทหาความจริงทุกคนจะปล่อยให้เขาตายฟรีๆหรือ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่มาสเตอร์หรือว่าอาจารย์ที่วิทยาลัยจอร์แดนเท่านั้นที่รู้เรื่องราวไลล่าที่แอบอยู่ที่นั่นเธอก็รู้เห็นทั้งหมด และในคืนนั้นเองมาสเตอร์ได้มาคุยกับอาจารย์ชาว อาจารย์ที่สอนไลล่าตั้งแต่เด็กมาสเตอร์ได้บอกว่าฉันน่ะรู้เห็นทั้งหมดก่อนอยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแอสเรียลจงใจทำขวดไวน์แตก ฉันก็ไม่ได้อยากจะจัดการแอสเรียลเลยแต่แอสเรียลทำแบบนี้เขาจะทำให้ไลล่าตายพวกเราจะต้องปกป้องไลล่า แต่ทุกอย่างตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเข็มทิศอลิทิโอมิเตอร์บอกฉันถึงเวลาที่พวกเราจะต้องปล่อยไลล่าไป ถ้าเธออยู่ที่นี่เธอจะตาย นี่แหละครับเพื่อนๆเข็มทิศที่สามารถทำนายอนาคต และในค่ำคืนเดียวกันนั้นเองที่ชุมชนยิปเซียนพิธีตีแหวนเพื่อมอบให้กับโทนี่เด็กที่กำลังจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ได้เกิดขึ้น ภูตของเขาจะคงรูปและวิญญาณจะเชื่อมโยงกันซึ่งภูตของโทนี่นั้นก็คือนกเหยี่ยว ตอนที่มนุษย์อยู่ในวัยเด็กภูตของเขาจะไม่คงรูปเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปเรื่อยๆแมวมั่งหมามั่งนกมั่งแมลงมั่งเป็นตัวอะไรก็ได้จนอายุเข้าสู่วัยผู้ใหญ่วิญญาณจะเชื่อมโยงกันโดยสมบูรณ์ภูตจะคงร่างถ้าเป็นนกเหยี่ยวก็จะเป็นนกเหยี่ยวตลอดชีวิตจนกระทั่งตาย หากภูตตายมนุษย์ก็จะตายหากมนุษย์ตายภูตก็จะตายเช่นเดียวกันวิญญาณทั้งสองดวงไม่สามารถแยกออกจากกันได้ทุกอย่างถูกเชื่อมโยงกัน ส่วนภูตของไลล่าตอนนี้ที่ชื่อว่าแพนก็เปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆยังไม่แน่ชัดว่าแพนจะเป็นตัวอะไรกันแน่ ส่วนลอร์ดแอสเรียลภูตของเขาก็คือเสือดาวสีขาวคนที่อยู่ในโลกใบนี้จะมีภูตเป็นของตัวเองทั้งคนและก็ภูตจะต้องดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป แต่ทว่าในคืนนี้ก็เกิดเรื่องราวไม่คาดฝันกับครอบครัวของโทนี่เมื่อบิลลี่น้องชายของเขาได้ถูกลักพาตัวไป จากชุมชนยิปเซียน พอเช้าวันรุ่งขึ้นพอไลล่าตื่นขึ้นมาเธอก็ได้พบว่าลุงของเธอกำลังจะเดินทางไปจากที่นี่แล้วไลล่ารีบวิ่งไปที่เรือเหาะของลอร์ดแอสเรียลเธอขอร้องให้พาเธอไปด้วยแต่ลอร์ดแอสเรียลก็บอกว่าฉันจะเดินทางไปดินแดนทางตอนเหนือที่นั่นมันอันตรายฉันต้องรีบไปก่อนที่พวกศาสนาจักรจะมาจับตัวฉัน ไลล่าได้ถามคำถามสุดท้ายลุงแอสเรียลช่วยตอบหนูหน่อยพ่อแม่ของหนูตกเครื่องบินตายจริงๆใช่ไหม ลอร์ดแอสเรียลได้ตอบเฉยๆไป และเขาก็รีบขึ้นเรือเหาะหนีไปทันที ทางด้านศาสนาจักรพวกเขาก็รู้เรื่องราวทั้งหมดที่ลอร์ดแอสเรียลค้นพบแล้วพวกเขาได้สั่งให้จัดการลอร์ดแอสเรียลทันทีทำทุกอย่างให้เงียบอย่าเพิ่งให้คนในศาสนาจักรคนอื่นรู้ ต่อจากนั้นทางด้านไลล่ามาสเตอร์ก็ได้แนะนำคุณคอเตอร์ให้ไลล่าได้รู้จักผู้หญิงปริศนาที่มาสเตอร์อยากจะให้ไลล่าไปอยู่ด้วย คุณคอเตอร์เป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดาที่แม้แต่ศาสนาจักรยังต้องเกรงใจ คุณคอเตอร์ก็มีแผนที่จะเดินทางไปดินแดนทางตอนเหนือเหมือนกัน แต่ว่าเธอจะต้องแวะไปที่ลอนดอนเสียก่อนหลังจากนั้นเธอจะพาไลล่าไปที่นั่น ไลล่านี่ดีใจมากๆเพราะเธออยากจะไปที่นั่นเหมือนกันเธออยากจะไปพบลอร์ดแอสเรียลลุงของเธอ ไลล่าได้ขอร้องคุณคอเตอร์อีกเรื่องว่าเธออยากจะพาโรเจอร์เพื่อนสนิทของเธอออกผจญภัยด้วยนี่คือความฝันของเด็กกำพร้า ซึ่งคุณคอเตอร์เธอก็ไม่ปฏิเสธ ไลล่าเธอดีใจมากๆโผล่เข้ากอดคุณคอเตอร์ด้วยความซึ้งใจจริงๆและก่อนที่ไลล่าจะออกเดินทางนั้นมาสเตอร์ได้มอบเข็มทิศอะลิทิโอมิเตอร์ให้กับไลล่าเข็มทิศพิเศษที่สามารถหยั่งรู้อนาคตในโลกนี้มีเพียงหกเครื่องเท่านั้นส่วนเครื่องนี้เป็นของลอร์ดแอสเรียลก็ทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนที่ไลล่ายังเป็นเด็กทารก มาสเตอร์ได้ย้ำอีกเรื่องว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อปกป้องชีวิตของไลล่าซึ่งมันเป็นไปตามสัญญาของเขาที่ให้เอาไว้กับใครบางคนเขาได้บอกไลล่าอีกอย่างหนึ่งว่าไลล่าจงนำเข็มทิศนี้ติดตัวไปด้วย มันจะช่วยชีวิตเธอ อย่าบอกเรื่องที่เธอมีเข็มทิศกับใครทั้งนั้นเธอจะเป็นอันตรายแม้กับคุณคอเตอร์ก็ตามเธอห้ามบอกโดยเด็ดขาดและพวกศาสนาจักรก็มองเข็มทิศนี้เป็นเรื่องนอกรีตเธอจงเก็บมันเอาไว้เป็นความลับอย่างสูงสุด นี่คือคำพูดสุดท้ายของมาสเตอร์ก่อนที่ไลล่าจะออกเดินทาง พอเช้าวันรุ่งขึ้นไลล่าก็ออกตามหาโรเจอร์เพื่อนสนิทของเธอเพื่อที่จะออกเดินทางผจญภัยไปด้วยกันแต่ทว่าไลล่าตามหาโรเจอร์เท่าไหร่ เธอก็ไม่พบตัวโรเจอร์สักที โรเจอร์ถูกลักพาตัวไปแล้วเหมือนกับบิลลี่เด็กยิปเชียนที่เพิ่งถูกลักพาตัวไปเมื่อคืนซึ่งมันมีข่าวลือกันว่าพวกกอบเบอร์ได้จับตัวพวกเด็กๆไป ไลล่าก็พยายามที่จะใช้เข็มทิศอะลิทิโอมิเตอร์ตามหาโรเจอร์ว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าเธอก็ไม่ได้คำตอบเสียที พวกชุมชนยิปเซียนซึ่งมีสายสัมพันธ์อันผูกพันกันมากๆก็ออกเดินทางตามหาเด็กๆของพวกเขาที่หายตัวไปเหมือนกันเหมือนพวกยิปเชียนก็รู้ว่าพวกกอบเบอร์อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวไปของเด็กๆในครั้งนี้ ไลล่าได้วิ่งขึ้นมาที่เรือเหาะของคุณคอเตอร์ เธอบอกว่าเธอตามหาโรเจอร์ไปทั่ว แต่ทว่าเธอก็ไม่พบ มีข่าวลือว่าพวกกอบเบอร์จับตัวพวกเด็กๆไป คุณคอเตอร์เมื่อเธอได้ยินเช่นนั้น เธอก็บอกกับไลล่าว่า หากโรเจอร์เป็นคนสำคัญของไลล่าจริง เธอจะช่วยตามหาโรเจอร์เอง ซึ่งหากเป็นพวกกอบเบอร์ลักพาตัวพวกเด็กๆ พวกกอบเบอร์นั้นอาศัยอยู่ในลอนดอน ที่ที่พวกเรากำลังจะไปอยู่พอดี ที่นั่นสลับซับซ้อนมากมาย มีที่ซ่อนมาก พวกเราจะได้เจอโรเจอร์ที่นั่นอย่างแน่นอน